รอคนดูมาก่อนนะ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งพูดเลยอย่าเพิ่งพูดอะไร
สวัสดีครับ
เฮ้ยงั้นเรามาสายเพราะฉะนั้นต้องห้าเสียงหน่อยนักเรียนขอโทษ
ขอโท
ขอโทษครับ
ษครับ
ผู้ชม อ่ะโอเควันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ พูดพูดช่วยกันพูดช่วยกันพูด
ขอช้อน อยาก
โอเคห้าสี่สาม
คนไม่ถึงสองล้านไม่พูด
เฮ้ย
ไม่ถึงแล้ววันนี้
อ่ะโอเคมาวันนี้เรา เรามารายงานตัวกันทำไม
วันนี้นะครับเราตอนแรกเรานัดกันไว้ตอนเวลาหนึ่งทุ่มครับแต่ว่าตอนนี้เราซ้อมกันหนักมากจนมันเลยเวลามาถึงสองทุ่มตรงพอดี
อุ้ยซ้อมหนักมากด้วยเหรอ
ใช่
เพื่ออะไรครับ
เกือบดีแล้ว
อ่าโอเคก็มันเราก็มาสอบอ่าวันวันนี้เรา run ป่ะใช่ป่ะพรุ่งนี้จะคอนเสิร์ตจริงแล้วเราก็ต้องมา run through ใช่ครับก็
แปลว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ซ้อมใหญ่
โอเค
ซ้อมใหญ่
อ่ามีใครจะพูดความรู้สึกจากการซ้อมครั้งนี้ไหมครับเริ่มจากคนที่ดูอวดดีที่สุดดีกว่า
ครับก็ก็รู้สึกเอ่อรู้สึกตื่นเต้นครับ
พร้อมไหมครับ
อ๋อรู้สึกพร้อมพร้อมมากครับ
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้
เอ่อถ้าเต็มร้อยก็น่าจะประมาณสักหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งเลยเหรอโอ้โห
ใช่ติดลบเลย หยอกหยอกหมื่น
โอ
มั่น้ใจในส่วนของอะไรครับระหว่างการร้องหรือว่าการเต้น
การเต้นครับ
การเต้นประมาณยังไงครับที่จะเต้น
การเต้นก็แบบ อย่างเงี้ยครับ
อุ้ย
ไม่ไม่เมื่อกี้กระตุกเฉยๆแอร์ลงมา
แล้ว ในส่วนของป๊อต
บอสเป็นไง
เป็นไง
สบายดีครับ
พร้อมพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์คะพร้อม
พร้อม เต็มเท่าไหร่อ่ะ
ร้อย
เต็มร้อย
เต็มร้อยประมาณเท่าไหร่
เก้าสิบเก้า
จุด
เก้าสิบเก้าคือที่พร้อมหรือไม่พร้อม
จุดเก้า
พร้อมดิ
โอเค ก็ทุกคนไม่ได้ทุกคนถามหาปอเนี่ยปออยู่ตรงนี้แล้วเพราะตอนแรกเราชอบใช่ชอบโดนถามหาปอว่าปออยู่ไหน
ผมอยู่นี่ครับ ผมอยู่นะครับ
ได้กินอาหารที่เขาส่งมาทั้งหมดใช่ไหม
กินครับกินหมดแล้ว ครับ
full support ปอชอบดีอ่ะชอบไปแอบแย่งกิน
ของเราก็ดี
ของเราก็ดีใช่ครับครับ อ่ะเรามาที่ฟุกกวินบ้างดีกว่า
แต่ฟุกเนี่ย
ถามว่าไงครับ พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะพูดร้อย
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์
ฟุกเนี่ยจะมาในเมนของการร้องเพลงครับ
ใช่อ่ะ vocal main vocal มีอะไรจะพูดไหม
ก็ไม่มีครับ มีแต่
อ้าว
มีแต่เสียง
ก็ไม่มีก็ไม่มีแต่จะพูดกันจะพูดแต่ไม่มี
มีแต่เสียง มีแต่เสียงร้องครับ
ที่จะมองได้เลยแต่ว่าทุกคนอ่ะในที่
อ่า
เอส เค อ่ะไหนลองฟุกลองแบบ main vocal เป็นประมาณไหน
นี่ครับ ลองอันนี้อันนี้เป็นเครื่องมือ
อ่าโอเคนี่เดี๋ยวดู test test เสียง
เอเจก็ทำได้อ่ะ อ่ะเอเจทำได้หนึ่งสองสาม เนี่ยเราเราเรา train มาจนทุกคนเสียงคล้ายๆกันไปหมด train กันไปหมด
ไม่คือเสียงเออเสียงเหมือนกัน เสียงเออ
หรอแล้วแล้ว
ไม่ได้ทำ
เฮ้ยขอขออีกทีจริงจริงจริงๆเดี๋ยวลองดู
เราต้องเก็บไว้เซอร์ไพรส์
ไม่ก็รู้แล้วก็แบบเรา train เป็น
อยาก
รู้อะไรครับ
ระบบเราต้องโชว์เราต้องโชว์
อ่ะนิวนิวได้ไหมดีกว่านิวก็ทำได้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เนี่ยครับก็ทุกคนก็จะพร้อมประมาณอย่างเงี้ย
เสียงดีจริงๆ
แล้วคนก็พิมพ์มาบอกว่าอุ้ยได้โชว์อย่างเงี้ยไม่เอานะไม่อยากดู
เขามีมาว่าอะไรบ้างอ่ะ
มาไปอ่านคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่า
เขาบอกว่า
บัตรซื้อที่
อาดา
เจ็ด
ป๊อต
มีคนบอกให้อ่านอะไรก็ไม่รู้ว่าทำไงดี
อ่าก็อ่านสิครับ ทำไมอ่ะ
อุ้ยถ้าใครยังไม่ซื้อบัตรตอนนี้พร้อมขนาดนี้
ใช่เพราะ เพราะเราพร้อมกันมากแล้วเสียงก็พัฒนากันมาขนาดนี้แล้วนะครับใช่
อ่ะ ก็ซื้อ
อุ้ยบอสยังไม่ได้โชว์เสียงเลย จะโชว์ไหม
ไม่เป็นไรเราข้ามไปเลยดีกว่า
โอเคโอเค อ่ะ
ก็
เราไม่รีบใจ
ซื้อบัตรเถอะถือว่าสงสารเด็กมัน
ใช่
อ่ะ
นั่งนั่งนั่งอยู่ตั้งแต่ที่ได้นั่งอยู่
ไม่น่าปล่อยให้พูดเลยอยู่เงียบๆดีๆก็ พูดหน่อย
เออก็ บัตรของเราเนี่ยก็เหลืออยู่นิดเดียวนิดเดียวมากนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจนถ้าเกิดซื้อตอนนี้ก็ซื้อไม่ทันแล้วแหละ
ใช่ ใช่ ใช่
เออ
งั้นก็
เขาเลยไม่ซื้อ
แต่ว่าถ้าโรงเรียนไหนอยาก feel แบบมาดูนักศึกษาทั้งห้องอ่ะสามารถมาซื้อได้อยู่
อ๋อแต่คนเดียวไม่ขาย
ก็ ขายกับเขาแพ็กเกจเหมา อ่าโอ
เออ
ซื้อบัตรที่ไหน
เคก็
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับหรือว่าใครที่เกิดอ่ามาไม่ได้จริงๆนะครับมาเจอไม่ได้จริงๆเนี่ยคือเราก็แสดงความเสียใจไปด้วยก่อนเลยหนึ่งนะครับแต่ว่าสามารถซื้อได้ที่
ซื้อบัตรที่
live streaming นะครับที่ทางไหนนะ
ใช่
live streaming
ทางไหนซิเอเจรู้บ้างไหม
อะไรนะ
ก็ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์
โอ้
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เหมือนกันซื้อซื้อบัตรบัตรเอ่อราคาดีกว่าด้วย
อุ้ยไม่มีอะไรดีกว่าทุกอย่างมีดีในแบบของมัน
อ่ะ ไม่ใช่มันมันเป็นในรูปแบบไลฟ์ไงก็แบบกระทัดรัดหน่อยเข้าใจไหม
อืม
อ่ะกูไม่ได้ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
ดีดีคนละแบบดีคนละแบบ ดีคนละแบบครับ
แล้วดูได้ไหมทั่วโลกไหม
ดูได้ทั่วโลกเลยถ้าเกิด live streaming อ่ะคือบางคนแบบอยู่อังกฤษอยู่อเมริก
เออใช่ ใช่
อ่า
าอยู่เอ่อเช็กโกสโลวาเกีย
ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่นิวพูดทั้งหมดที่เป็นชาวต่างชาติเราจะให้ฟลุกได้ทำการสื่อสารกับเขาหน่อยว่าเขาจะซื้อบัตรยังไง
อ่ะ translate หน่อย translate หน่อย
ซื้อซื้อบัตรได้ที่ไหนครับพูดภาษาอังกฤษ
translate หน่อย
แล้วก็ดู live streaming
ว่าไงนะครับ
ซื้อบัตร
อย่าทำอย่าทำตาแป๋วพูดภาษาอังกฤษมา
เออไทยทิคเก็ต
Uh, so you can buy the tickets at thai ticket major dot com
Yeah.
อ่าลิ้นติดเลยเห็นไหม
แล้วก็อะไรอีก
live streaming live streaming
Live streaming
and and live streaming at the same time
Yeah.
all over the world.
Yeah.
Yeah.
ฟอสมีภาษาอะไรจะสู้ไหม
ไม่มีครับ
รู้เลย
ภาษาไทยนี่แหละ
ความพิเศษคอนเสิร์ตนี้
ความพิเศษความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้ครับผมสงกรานต์เรา
งั้นให้ฟอสบอกดีกว่าความพิเศษอ่า
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
ความพิเศษนะครับ นอกจากว่าเราจะลองเล่นเต้นกันแล้วเนี่ย
อืม
ยังมี ร้านชื่ออะไรนะ
อ๋อ Blue Sky Cafe
บลูสกายคาเฟ่นะครับมาเปิดที่ข้างหน้านะครับ
อ่า
ใครที่มาฟังแล้วคอแห้งออกไปซื้อได้นะครับมี
เป็น ไม่เอาเดี๋ยว
เมนูอะไรนะ
มี
ชาเย็น ชาเย็นกับนมเย็นนะครับ
เออมึงหยิบมาอ่านเถอะ
เอาแปะไว้ที่หลังก็ได้
โอเค
แค่ทำไมไม่รู้เรื่องนะ
มีชาเย็นกับนมเย็นนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่ร้านข้างหน้านะครับบลูสกายคาเฟ่
อ่
น่าใคร
อ่
า
เกี่ยวกับซีรีส์เนาะ
า
ได
ใช่เอ้ยเพราะเป็นเป็นเป็นคาเฟ่ในซีรีส์ใช่ไหม
้ มีกาแฟปะ
โอ้ยฉันชอบกินนะ
ในซีมันมีอยู่จริงนะ
ใช่
เฮ้ยจริงนะเลยเหรอ
จริงสิ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่แถวนี้นี่แจ้งวัฒนะใช่ไหม
จากที่
อยู่แถวแจ้ง
มีพิเศษจริงๆมีพิเศษพิเศษแต่พิเศษยังไง
หรอใส่กัญชา
เอ้ยความพิเศษความพิเศษของของของคอนเสิร์ต
มีอะไรพิเศษแต่ว่า spoil ได้ spoil ได้นิดนึง
spoil
อ่ะ
นึกว่าพิเศษไงนึกว่าก็เดี๋ยวนี้ก็ใส่กันแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่พูดความพิเศษให้เตพูดหรือหลุด
ไม่เอาไม่เอาเราจะให้เราจะให้สาวคนถัดมีอันมีอะไรพิเศษบ้างอ่ะ
ก็
ความพิเศษของ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้
พิเศษกว่าครั้งอื่น
ของผมสำหรับผมนะพิเศษทุกอย่างอ้าวก่อนอื่นใจ part ผมก่อนนี่คืออ่า fan meeting ที่เป็นทางการครั้งแรกของเตนิว
จริงปะเนี่ย
ใช่ที่ผ่านมาเราเป็นแบบที่แบบเจอตัวคนเป็นตัวตัวๆนึกออกปะปกติเราเป็นปกติเราที่อะไรนะ
ก็ไม่ได้พูดดีกว่ากูเท่าไหร่
ดีกว่า แต่ก่อนเราเป็น global live อะอันนั้นคือเราเห็นคน
ไม่แต่เราก็เคยไลฟ์ทำ fan meeting กันเองที่แบบต่างประเทศ
เอง
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบ
อันนี้คือ
อ๋อแบบจัดกันเองดูกันเองอ่ะ
ดู
เจอมีออฟชวนมีกันมา
นั่งดูกันอ่ะไม่แต่อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่แบบเป็นเต็มรูปแบบเป็น
พี่ ถา
first fan meeting in Thailand
คือชื่อเต็มๆอ่ะคือชื่อว่า Polca The Journey เตนิว First Fan Meeting in Thailand
ว้าว
ถูกไหม
ถูก
เออ
โอเค
รู้
อันนี้คือความพิเศษของที่ของ part ผมแต่ความพิเศษของน้องมีอะไรบ้าง
ก็พวกเราตั้งใจซ้อมมากๆครับตอนแรกรู้ข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ตก็แบบรู้สึกตื่นเต้นมาก
แล้วพอรู้ข่าวว่าเลื่อนปุ๊บ
ผ่านมาหนึ่งปีก็ยังตื่นเต้นอยู่พอผ่านมาสองปีปุ๊บตื่นเต้นอยู่ ยังตื่นเต้นอยู่นะก็ครับเป็นครั้งแรกครั้งแรกเลยที่แบบเออตัวตัวผมเนี่ยได้มาแบบมาเล่นคอนเสิร์ตอย่างนี้นะครับ ก็
เฮ้ยปอนปอนนี่เอ้ยปุ๊บนี่คือการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ย
ครั้งแรก
แล้วเคยไปโชว์ที่ไหนมาก่อนปะ
เคยไปโชว์แบบเป็นเออไปจัดแบบ
road tour ครับ
ใช่ครับเป็นแบบ
เท็กซัส
ใช่เท็กซัส
เยอะ
โอคลาโฮมา
ก็คือที่ไทยอะไม่เคยเลยแต่เคย world tour มาก่อน
World tour มาก่อน
แต่ไม่เคยที่ไทยครับเคยแบบไปทั่วโลกมาแล้ว
อ๋อ
โอเคแล้วนี่แหละครับเอ่อฟอนต์อ่ะ
อะไรนะ
เก่งเก่ง
อ่ะฟอนต์ฟอนต์
ผมเล่นซะเยอะเล่นอะไร
ไม่ไม่แต่ฟอนต์นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันป่ะที่ขึ้นคอน
ครั้งแรกที่แบบขึ้นเจอแบบคนตัวเป็น
ตัว
เป็นเป็นตัวตัวตัว
คนคนแบบจริงๆอะเมื่อก่อนก็จะแบบ live แล้วสตรีมมิ่งอันนี้เป็นแบบคนจริง
เขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเสียงพวกคุณดังเหลือเกิน
อ้าวสรุปคือได้ยินเลย
ไม่ได้ยินคือเสียงแบบเป็นเสียงน้อย
อ๋อเป็น too noisy เพราะฉะนั้น
พี่เตเสียงดังเกินนะครับ
อ่ะงั้นเราจะเริ่มพูดตั้งแต่แรกใหม่อ่ะ
โอเคครับ
โอเคนะครับ ก็เราฝากด้วยนะครับ Blue Coffee
ไม่ใช่
Blue Sky Cafe
โอเคอ่ะพอกันดีกว่าเราต้องซ้อมต่อแล้วให้ฝากให้ เอ เจ ที่เป็นเก่งซะเหลือเกินฝากคอนเสิร์ตเลยดีกว่า
เก่งอะไรครับ
เก่งซะเหลือเกิน
อ๋อครับก็ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตนี้นะครับเราทุกคนนะครับตั้งใจฝึกซ้อมมาจริงๆนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบความสุขนะครับให้กับแฟนๆทุกคนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับผม
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเรา โอเคโอเคเก่งมากเอาหัวลูกสิ
ยังซื้อบัตรได้อยู่นะครับ
โอเค ทุกคนขอย้ำอีกทีนะครับว่ายังสามารถซื้อบัตรได้อยู่นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาไหนบ้างนะ
ทุกสาขาแหละที่ว่า แต่กูไม่รู้กันเป็นสาขาอะไรบ้างเนี่ยที่เขาบอกทุกสาขา
ก็ทุกๆสาขาเลยก็ในเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะครับผมฝากด้วยนะครับเพราะอันนี้พูดจริงๆคือตั้งใจมากจริงก็แบบมันถึงจะเริ่มมานานแต่ความตั้งใจไม่ลดลงนะครับอยากให้ทุกคนดูจริงจริง
เอ้ยเขาพูดดีได้ดิ
ๆไม่ค่อยอยากทำเดี๋ยวเอาตามอ่าโอเคงั้นงั้นพวกเราลาไปซ้อมก่อนดีกว่าโอเค
มันมีบัตร
อ่าใครมีบัตรพรุ่งนี้เจอกันนะครับอย่าทำบัตรหายระหว่างทางนะครับ
เริ่มกี่โมงนะ
บ่ายสองโมง
บ่ายสองโมง
เราตื่นเที่ยงครึ่งไหม
สิบเอ็ด ก็ได้นะ
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเจอกันดีกว่าทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย
อ่า
เฮ้ยเขาเซ็ตก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขาเซ็ต
ผม